เบิ่งลงไปเบิ่งก่อนทุกคน เบิ่งเขาชี้ดึงเบิ่งว่ามันไม่จักโตมีแต่ปลาดุกได้ไหนนะ หลายได้อผมอ๋อ อากาศทักทายสบายดีขอยินดีเข้าสู่ส่องเบาลำเงินเช่นเก่าเช่นเดิมทุกคนก็ถือว่ามื้อนี้ออกมาหน้าได้ก็ออกมาไถหน้าคาดหน้าทุกคนเลย ก็ น้ำนี่ก็ ตกมาเมื่อคืนนี่ก็เติมสะบอนนี่แค่แห้งได้แถวนี้เห็นบ่ทุก เฮาขาดแห้งเลยอันนี้เฮาก็สิขาดเติมอีกก็ยังสองไห้และยังบ่ได้ไถนี่มีไห้ตะกร้ากับไห้ตัวนี้ว่าซะ เหลือเฮาก็ไถขาดมาละ รวมทั้งหมดก็ยังบ่ทันปักดำก็ยังอยู่6ไห้ก็สิอาจประมาณอยู่2มื้อนะทุกคน2มื้อก็อาจสิแล้วว่าซะ การรถไถของเฮาก็อยากซ้อได้ทุกคน เพราะว่ามันก็มันมีเนี่ยคือสิแม่นช่วงของน้ำ กับอันเนี้ย มันสิเป็นบ่อนนี้บ่อนช่วงนี่ เพราะว่ามันหัวใส่กันกับพวกน้ำมันเครื่องนะทุกคน เห็นบ่ล่ะ น้ำมันเครื่องเต็มเลยอยู่นี่ก็ยามันอดเอาทุกคนยังไห้เดียวนะ เฮาสิไถสิขาดไห้เดียวแล้วก็สิยาแล้ว เฮาก็สิเอาเมื่อแล้วเฮาก็สิซ้อมทุกคน น้ำมันเครื่องได้ขาดเห็นบ่นี่ดำนะ มันลอยอยู่นามันเนี่ยก็บ่ได้ป่นหลายดอกมันลอยขึ้นในน้ำเนี่ย เอา จะรอเฮากับไถคาดแล้วเฮาก็สิไปหากินนะ ได้ยินเห็นเขาลงเพชรนะไว้เห็ดปวกออกทุกคนนะ ไว้เห็ดปวกออกแล้วก็สิไปหาเลาะเบิ่งสิไปหาปวกเบิ่งยิงนกเลย ก็ถือว่านี่ก็ต้มกบน้อยทุกคนเอ้ย 4-5 โตนี่แหละ ลูกให้เมื่อคืนนะ เอาก็ถือว่ากินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็จะไปหากินได้ทุกคน อันนี้ถือว่าข้าวเช้านะกำลังเฮ็ดกินข้าวเช้า ก็ยังบ่ได้กินข้าว ถือเฮาก็ขาดแล้วล่ะทุกคน เฮาขาดเติมเพราะว่าขาดแล้วบอนแต่มันแห้งทุกคน มื้อนี้เราฝนตกใช่เมื่อคืนถือว่าแห้งเติบนะก็เลยขาดเติม พอหน้าตัวนี้เราเป็นหน้าชาวใหม่ก็แม่นะทุกคน เอาไปปลาดุกถึกแยงลุงทุกคน อ๋อมีแต่ปลาดุกได้ไหนนะ หลายได้ผมอ๋อ โอ้ยมีน้องนี่ปล่อย
เออ
คักได้นี่อันนี้กับ ก็พอได้ปนอยู่เนาะ
บ่จะหนักกระทึกไปยามอยู่ไง
เด้อ
ก็
เรียนต่ออีกแล้ว
เอาแบงกับจุไม่เท่านะ
อันให้เขาอันให้เขาเลย
เอา
ให้ตัวไหนบ่
ตัวลายแต่ไปทุกคน
ให้ตัวไหน
ถือแบง แบงให้ไม่เท่าตัวเนาะ ถึกตอนลงเนาะ ปลาดุกหน้าได้ทุกคนเลยนะ โอ้
โอ้ยจะไปจับ
เงียงได้มีเงียงเข่าแท้ๆได้เห็นได้หน่อยนะ บริปูได้ พอ อันนี้ก็แบบแบ่งกันตัวนี้พอ สองหกปัวทุกคนเปิ่นก็ได้ ปลาดุกตึกแย่งอันเดียวเนาะ
ถึงแย่งกันเลย
โอ้ยเขามีน้องนี่ปล่อยไว้มันใหญ่จะเงานะ
อันหม่อมจนโดน
ป่าเนี่ย
ปลา
ป่าปุกอันนี้ ป่าปุกปลารดตัวนี้ละเนี่ย
กะไปเลยเอออ่ะนะ
มกปลารดนะ คักแล้ว
Chào mới đấy là này đi
มีแต่มกมาละนะ
một cái trăm bây giờ ba cháu mới
เนี่ยมกปนเห็ดยังไป นะ
này chẳng là ta có
แล้วก็
เด็กน้อยเอ้ย
คัก ถึกแล้วเนาะถึกตอนนะ
rằng
เอ้ย
phải chưa
เธอทำให้รัก
เอาพอ
เมื่อไหร
này ừ.
ไปได้
อัน
แบ่งกันกิน
เอ็มปะด้วย
เอาครับเด้
เธอทำให้รัก
ครับทุกคนได้อาหารแล้วนะ แต่อาหารก็ไปทุกคนกินข้าวแล้วเขาก็สิไปหาเห็ดปวกนะ
เธอทำ ไปเยอะบ้าง
ลองเบิ่ง ญาติว่ามันออก พอดอกเบิ่งแต่อันกินนี่มีแล้วได้ตอนเที่ยงนะ อาหารเที่ยงมีแล้วทุกคนนะนี่ ป่า หมกนี่ครับ
ทำได้ออกจากกลอวะ
ทุกคนก็ถือว่าเขาตัดมาใส่หลังจากเขากินข้าวแล้วนะทุกคน เขาก็สิไปหาเลาะ ตามป่าแคมหน้านะปลูกเห็ดไปใช้ดินก็ออกนะ นี่ เขาสิไปเลาะแถวนี้ก่อน แล้วเขาก็จะเลาะเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวไปพุ่นละทุกคน นี่อันนี้ก็คือที่ของเราทุกคน ไปหากิน แต่วันนี้กินเขาก็ไม่ได้ปลาว่าใช่ ได้ปลาสิไปหาเลาะบางโพเห็ดดินเห็ดปวกนะ เห็ดดินนี่ก็นึ่งได้ทุกคน นึ่งก็แซ่บแกงก็แซ่บนะ เด้ เห็ดดินนะทุกคน ถือว่าเติมกัน ปั๊บปั๊บ แถวนี้เห็ดปงให้มันบ่ออก ถือว่าเห็ดก็บ่อยากเห็นเด้อทุกคนนะ เพราะว่ามันมีคนหาก่อนนะเพราะว่าดอนนี่มันก็บ่กว้างบ่ได้นะ ถือว่าคนมาหาก่อนครับถือว่าบ่มีแล้วทุกคน นี่ ได้เห็ดสองดอก ก็ยามันก็ถือว่าได้ครับ เสียงปากผลกับเขาไถนาได้ เสียงรถไถวนๆนะแต่พวกนกเนี่ยบ่มีแล้วบังมันบ่อยู่นะ คันว่าครับเสียงคนแบบ แซวๆอย่างนี้มันบ่อยู่ทุกคน เพราะว่าไผก็ช่วงนี้ช่วงไร่ช่วงนานะ อันนี้ก็สะซองบางงูสิงนกกดมักอยู่แบบนี้ เลาะไปบ่อนใหม่นะ ก็ถือบอกว่าเฮานี่ <laughs> เปลี่ยนทางไปนะทุกคน บางอย่างเฮาไปพู้นนะ โอ้ บัดนี้เฮากลับมาพี่ได้ เป้าหมายก็คือเฮาสิไปหาเบิ่งเห็ดปวกนะทุกคนพวก อยู่ห้วยใหญ่พุ่นละห้วยใหญ่ก็คือไกลเติบนะ ประมาณเกือบครึ่งหลักพุ่นนะทุกคนแต่น่าเฮาไป เฮาสิไปหาเบิ่งเห็ดปวกนะ เพราะว่าเห็นเขาลงเพชรโอ้ยหลายว่าซะ เห็นเขาได้หลายแต่บ่ฮู้ว่าเขตเฮามันออกหรือบ่นะทุกคน อันนี้คือตอนลุงที่ว่าได้ป้าได้ทุกคน ที่ว่าได้ป้าเมื่อคืนนะ เด้ เพิ่นเฮ็ด โอ้ย เพิ่นเฮ็ดไว้แต่ยามแลง เด้ ถือว่าป้านี่ก็เต็มอยู่เด้นะ โอ้เมื่อคืนเพิ่นก็ได้หลาย เกือบคุพุ่นนะแล้วก็แบ่งกันว่าจ้ะ โอ้ เจ้าว่าถึกหรือก็บ่จัก โอ้ บ่ไปเบิ่งก่อนทุกคน เจ้าก็ปลาใหญ่เถอะได้ปลานี่เจ้า บ่ไปเบิ่งก่อน หรือว่าได้ปลาลาบอ้าว นี่เด้ ถือว่าเป็นเฮ็ดมาตรฐานได้เป็นสายชาวบ้านไง นะ โอ้ ไปได้ป่าโอ้ เบิ่งลงไปเบิ่งก่อนทุกคน เบิ่งเขาชี้ดึงเบิ่งว่ามันมีจักโต โอ้ย มีอยู่ โอ้ ก็พอแล้วอยู่สุดท้ายก็ปลาดุกน้อยทุกคน มาเด้อ ปลาดุกน้อย เบิ่งตัวนี้ได้สิ เอาได้ โอ้ปลาจะขึ้นนะทุกคน โอ้ ก็มีเพาะอยู่ เอาไว้นี่ละ อ้าว คือเอาไว้นี่ไงทุกคนเธอก็ยังบ่ลายไปนะ ก็เฮาก็สิไปหา เห็ดปวกต่อทุกคน พุ่นละเฮาสิไปก็คือว่าใกล้เติบนะโอ้ เฮาสิไปพุ่น ไปมันไปนำกันคแมนว่าเฮาตึกนี่ก็ในห้องน้อยๆนี่ก็ได้คันเฮาตึกแฮทุกคน นี่ พวกป่าเนี่ยมันขึ้นนะ มันขึ้นเป็นงวดเป็นงวดไป งวดหนึ่งก็คือปลาพวกปลาดุก ปลาดุกแล้วก็ปลาขาวมันขึ้น ต่อมาก็ ปลานี่ปลาสะก้างนี่ฝนตกแบบยามเดือน8ทุกคน เดือน8ก็เดือน7เดือน8นี่แหละแบบฝนตกแห้งๆ พวกปลาสะก้างมันก็ขึ้นได้ มีปีหนึ่งเขาตึกได้โอ้บักใหญ่นะ ปลาสะก้างได้ประมาณอยู่2คลองนี่แหละทุกคน ก็ฝนตกลิ้นนี่แหละในห้องตัวนี้ทุกคน อ่ะ ก็ถือว่าเฮาก็สิไปพุ่นละ อันนี้หน้าของชาวบ้านเพิ่น เห็ดกินนะเห็ดเดือนนะก็เอิ้นนะ เห็ดกินนะทุกคนเอ้ย <laughs> นี่นะ ปุ่ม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 โอ้ยบ่แม่นติ โอ้ยเป็นตาย้านบ่เอามาดอกเบื่อเลยทุกคน โอ้ยทิ่มจ้ะ เอาช่วยกระเทิดเอาตัวนี้ เอาสิไปบ่ ไปย่างเพิ่นคือเตียงของชาวบ้านเพิ่นนะ เพิ่นก็นอนประจำอยู่นานี่เนาะ เห็ดเพียงบ่มีนา แล้ว บ่ได้เห็ดปวก อ้าว เห็นเขาได้แช่ๆอยู่ บ่ได้ไปหา ไปก่อนจ้ะ จะใช้ทางไปพุ่นเหรอเนี่ยนี่ คือหกเดียว ก็เฮาก็สิไปหาเลาะเบิ่งแถวนี้นะทุกคน ก็เพิ่นผู้หน้าไข่เพราะว่ายังบ่ได้ยินนะ แต่เราเห็นหลายคนก็ได้แต่บ่ฮู้ว่าเขตนี้มันออกหรือบ่ ตามสังเกตเบิ่งเห็ดนี่มันสิออกเป็นบอนได้ มันบ่คือกันนะเพราะว่า หรือเป็นนำภูมิอากาศแต่ละบ่อนบ่คือกันบ่ก็มีส่วนเนาะ ก็เฮาสิไปหาเลาะเบิ่งเสียงเบิ่ง บางทีเพิ่นอาจสิคาเวียกคางานเพิ่นบ่ได้ไปหานะทุกคน เพราะว่ายามนี้มันยามดำไร่ดำนา ฝนก็หาตกวังหลังนี่สิแห้งๆทุกคนเอ้ย ส่วนหลายก็เขาเพิ่นโดดเอาปูแล้ว ก็หาตกวังมื้อคืนนี้แล้วก็ คืนมื้อซืนนี่นะ สบอกก็แห้งอยู่แล้ว โอ้ยเขาฝนตกปกตินี่ เพิ่นแล้วบ่ได้เขาฝนตกปกตินี่ อันนี้แบบฝนปีนี้ก็ถือว่าบ่อยากดีไปได้ เฮาสิเข้าหา ตัวดอนตัวที่มันเคยออก ทุกคนก็ถือว่าบ่ออกเลยเห็ด เข้าไปหาเบิ่งนี่มันบ่มีห้องห้อยกันออกนะ คำว่ามันออกเขาต้องเห็นเนาะบ่อนเขาเจ้าเอาหรือว่า มันเน่าหรือว่ามัน ดำดอกดำใบเนาะปกติเฮามาใช้บอนมันเคยออกแล้วนะ แต่ก่อนก็แถวนี้นะทุกคนนะ ถือว่าเห็ดนี่ออกบ่ทั่วนะออกบ่ทั่วทีบว่าจ้ะ มันสิออกแต่บางบ่อนบางบ้านว่าจ้ะนะทุกคน บ่เห็นมีขนมไม้จะไล่ยาละหน่อไม้ที่เว้นก่อนทุกคนนะ มอง <laughs> โอ้หน่อไม้แล้วก็ยอดใหญ่นะ เอากลับทุกคนศูนย์บ่นี่ศูนย์เป่า ถือว่ากลับกัน ทุกคนก็ถือเขากลับมาฮอดเที่ยงแล้วนะ ก็ถือว่าบ่ได้บ่ได้หยัง อันนี้ก็คือว่าเฮ็ด ครอบครัวไปหามื้อเช้านี่ทุกคน ก็มีแต่เฮ็ดดินนะ แล้วก็จะดังไฟหมกปลาตัวนี้ทุกคนเลย พอตัวนี้ก็เที่ยงแล้วนะ11 โมงแล้ว ทุกคนอาหารเที่ยงก็คือเห็ดนะ ป่าเขาก็ชิมกมือกินแรงๆพอละทุกคนเลย นะ อันนี้เห็ดขันจองนะเปิดเอิญนะ
เห็ดคันห่ม
แต่ว่ามึงกินได้จะกินได้ได้ก็คืออยู่ในเดินก็มีขี้ควายนะ ถ้าเห็ดในกอหน่อไม้บ่ต้องเอาเลยทุกคน มันเป็นเห็ดเบื่อมันก็คล้ายๆแบบเดียวกันนี่แหละชนิดเดียวนี่แต่ว่ามันอยู่บ่อนเบื่อกับเบื่อนะนี่อันนี้คือเห็ดดินนะ เห็ดกระจ้องก็เอาในนี่เลยตัวนาเทียงนี่ทุกคนเลย ก็ถือว่าหลายพอสมควร เอาบัดนี้
ตอนเรแล้วได้ดูก็ได้แค่ ไปออนเรแล้ว
ก็ถือกินแกงเห็ดนะทุกคนถือกินได้หลายคำแล้วล่ะก็ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ควันไฟอยู่โอ้ ยามัน กินเดี๋ยวหน่อยก็แล้วละ คือมีแกงเห็ดตำหมักแตง อาหารเที่ยง เอาทุกคนก็ถือว่า ชีไทยหน้านะให้ตะกร้าไทยแบบ มุงวางที่ว่าบ่มีกาแล้วทุกคนตัวไฮอยู่ท้ายนะตัวนะแต่ตัวดำเนี่ยประมาณอยู่ 4-5 ไฮนะแต่เฮาก็ชีไทยขาดแล้วเฮาก็สิเอารถเมื่อนะถือว่าสิมากรถเมื่อทุกคน ไป เอาถือสิเอากาขึ้นชีถือว่าชีไทยวางชุมเดียวทุกคนแต่กาเดี๋ยวเบิ่งเนี่ยมันเหลือเฮาก็สิเอาไว้นั่นนี่เฮาสิไทยวางบ่มัน ที่บ่มีกานี่ทุกคน ทุกคนเมื่อย <laughs> ไถแล้วเราคาดต่อมาเนี่ย คาดแล้วก็ถือว่าแล้วเลยแล้วมันเนี่ย ไปลุย ทุกคนก็ถือว่าแล้วนะทุกคน เมื่อยอยู่ไปเช้า เพื่ออะไรขย่อยนะ ก็ถือว่าตอนนี้เฮาสิม้างรถไถได้ปะเนี่ยเฮาสิประกอบรถไถเมื่อ ก็ถือรถไถนี่อยู่หน้าเกือบเดือนทุกคนเพราะว่ามันซ่านำว่าฝนบ่ตก เฮาก็ไถสมมุติ4-5ไร่มีน้ำแล้วยาละฝนตกมาหน่อยนึงผัดมาไล่โฮมกันอยู่แถวห้องน้ำมันนะ แถวมันต่ำนะ มันก็เลยเป็นจังซ่าปกติก็10มื้อหรือว่า10ปลาย12 13มื้อก็แล้วล่ะทุกคนนะ แต่ปีนี้อยากช้านะก็ถือว่าสำเร็จละไถนะดำก็บ่ถึงมื้ออื่นมื้อก็ แล้วละประมาณ 2-3 มื้อนะ ก็นำนี่เด้นำถือว่ามีนะแต่ตัวนี้อยากแห้งนะเพราะว่ามันนอนเป็นหน้าใหม่นะทุกคน ก็เลยสะนำใส่มุงนอนนะ ก็ยามันถือว่าสำแล้วแล้วทุกคนเลย เอามั่งรถไถกันมาเลยก็สิบอกคำหูหนึ่งนะทุกคน แต่เก่าเฮายก เฮาเอาหัวลงเฮายกแต่ มีสูตรใหม่ทุกคนนะกาผู้ละคนก็หูแล้วก็เป็นอย่างเนาะ อันนี้บอกสำหรับผู้ที่หูเฮาเอาไม้นี่คัดใส่ตรงนี้ทุกคน คัดสินี่มัน แล้วยกขึ้นรถไปซะ แต่ฮะยังบ่ได้เลยทุกคน เขาต้องยับเขาอีกนิดนึง นี่มันบ่ได้ก็ยับเขาอีก นี่ มันนี่ ตีนมันสิเงิงขึ้นเลยนะทุกคนไม้ต้องแข็งๆนะ นี่เห็นบ่ ตัวดินอยากบวมเลยยังบ่อยากได้ทุกคน งัดเขาอีก นี่ ดินอยากบวม ก็ดินบวมเฮ็ดบ่ได้แล้ว นี่ เขาต้อง ดี โอ้บ่ได้ไม่นัก โอ้เอาไม่ต้องไม้แข็งๆ บ่ได้ บวม นี่ ล้อข้างนี้มันจะยกขึ้นคันเราขัดใหม่มาเลย แต่ผู้เดียวนะสบายแล้วไม่ได้ยกนะทุกคน มันยกขึ้นเราขันนอกเราก็ใส่ล้อยาง เอา ก็ถือว่าแล้วแล้วนะทุกคนมากเรียบร้อย ก็ถือว่าจะเอาเครื่องบางส่วนเมื่อเนาะ ก็ ส่วนหนึ่งก็เอาไว้นะทุกคนเพราะเรายังชิดออกหน้าอยู่นะ ต้องไปลามนะเนี่ย อันนี้หมกป่าได้ทุกคน หมกป่าตัว ได้เมื่อเช้าตัวลงได้แล้วก็แบ่งกัน เอามาเลยถือว่าเดินทาง นะถือว่าเฮาก็ได้กลับถือว่าที่น้อยจะได้กลับคืนนะทุกคนบ่ยังเมื่อว่าซั่น เฮาก็ได้กลับทุกคนถือว่า รถไถในปีหน้าจะ เอาได้ไถอีกทุกคนถือว่าซั่นเนาะเดี๋ยวเฮาก็ได้กลับเอากราบลาพี่ลาน้องพบกันคลิปหน้าสบายดีเอาบ๊ายบาย